สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องไหมแก้ว ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องไหมแก้วก็ฝัน ฝันว่าไปโรงเรียน หมู่เอาเหามาใส่หัว เหามาใส่หัวแล้วก็กลับมาบ้านให้แม่หวีเหาออกให้ แล้วก็ฝันเห็นพญานาคสามองค์ สามตัวมาหา มีพ่อมีแม่มีลูก สิแปลเป็นเลขดีหรือเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไหมแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝันหรอบ่อีหลาฝันหรอบ่น้อเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันแล้วค่ะ
โอ้ยฝันว่าจังไดน้อน้องไหมแก้ว
ฝันว่าหนูไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ค่ะ
ครับผม
หนูไปโรงเรียน หนูไปเล่นกับหมู่
ไปเล่นกับหมู่
ค่ะ
โอ้ครับครับ
หมู่ก็หยิบหาว่าใส่หนูหู
<laughs> หมู่หยิบเหาใส่หัว โอ้ย
ค่ะ
หมู่เนี่ยได้คือหยิบเหาใส่หัว
อืม
เนี่ยอะไรต่อครับ
หนูก็กลับบ้านไปก็ให้แม่หวีออกให้
ครับ
หนูหวีเหาลงก็มีแต่ตัวใหญ่
ครับ
ๆตกเปาะแปะเปาะแปะลง
อืมครับครับครับ
แม่ก็เลยหวีให้
หวีเหาออกจากหัวให้
จ้ะ
ครับผม
แม่ก็หวีให้
หวี
หวีว่านะฮะหวีเอา
โอ้โอ้หวีเหาเด็ดเหาเด็ดเหา บ่
เด็ดเอา
โอ้เด็ดเหาบ่น้องไหมแก้ว
จ้ะ
โอ้หวีเหาเพิ่นว่าหวีเหาเด็ดเหาเด้อครับท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็เด็ดเหาให้บ่
แก่แม่เด็ดเหาให้
เหาจักตัวน้องไหมแก้ว
เหา ก็หลายโตอยู่
เหาก็หลายตัวอยู่
จ้ะ
โอ้ยบ่ฮู้จำนวนติซั่น
หนูหูจำนวนเหามันเยอะ
เหาเยอะเลย
จ้ะ
ในหัวน้องไหมแก้วนั่นบ่
จ้ะ
โอ้ จั่งใดต่อบาดนี่
หนู ก็
หึ
หนูก็เลย หวีลงเรื่อยๆมันก็เลยท่วมฟ้าสีเลย
อืมท่วมฟ้าเลย
จ้ะ
โอ้ท่วมฟ้าสิท่วมแนวใส่นั่นบ่
จ้ะท่วมแน่ใจ
อืมครับครับครับสิแปลเป็นเลขตัวใดน้อบาดนี้ฮู้ตัวเลขอยู่บ่บาดนี้น้องไหมแก้ว
บ่ฮู้จ้ะ
ฝันแค่นี้
อืมยังยังบ่ทันจบได
เอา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 เว้าอีกเบิ่งครับ
เพิ่นก็กะเฮาบางโตก็กระโดดหนีออกไป
กระโดดหนีออกไปข้างนอก
จ้ะ
อืม ได้ฆ่าเหาจักตัวล่ะน้องไหมแก้ว
หาเฮา เดี๋ยวคิดแป๊บนึง ประมาณ สิบสองตัว
ประมาณสิบสองตัว
จ้ะ
โอ้เอาสิบสองตัวเนาะ
นอกนั้นกระโดดหนีออกไปหมดเลย
นอกนั้นกระโดดหนีออกไปเบิดเลย
จ้ะ
ครับผมอืมเอาสิบสองตัวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ จังไดอีกบาทนี่
ที่นี่แม่ที่นี่แม่หนูกะ ไป ออกไปข้างนอกไปซื้อไปเฮ็ดไปซื้ออาหาร หนูก็นอนทาอยู่บ้าน
ครับ
หนูก็นอนทาอยู่บ้านหมู่หนูก็มาหาอยู่บ้าน
ครับ
หมู่ที่เอาเหาใส่ผมหนูอ่ะ
อืมครับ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 
หมู่หนูก็มาหาอยู่บ้านที่นี่ก็มาไก่หนูแล้วแม่หนูมาหมู่หนูก็ออกไป
โอ้ ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าแนวใดอีก
แต่ว่า เหา มันก็เข้ามาในหัวเลยจ้ะ
หัวเฮามันก็เข้ามาในหัวคือเก่า
จ้ะแล้วที่ แม่กับวิให้ เรากับวิให้ประมาณ สองได้สองตัวจ้ะเพราะว่ามันติดแค่สองตัว
หึแนวใดก่อนนะ
มันติดแค่หนึ่งตัวแม่กับวิออกให้หนึ่งตัว
มัน มันติดหัวหนึ่งตัว
จ้ะ
แน่หันว่าขาเฮาไปสิบสองตัว
ค่ะเขาไปสิบสองตัวหมูหมูกับมาอีกแม่จ้ะ
หมูมาอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
หมูมาอีก
หมูมาเพิ่มอีกในหัวอีกตัวหนึ่ง
อืมจ้ะ
โอ้ห่วยห่วยสิเป็นบ่มันหนึ่งหนึ่งสองบ่เนาะครับท่านผู้ชม <laughs>
<laughs>
โอ้ หัวหาหัวหกเนาะ คันถ้าแปลเป็นตัวเลขก็ดีเนาะครับท่านผู้ชม มีไข่มานำบ่น้องไม้แก้ว
ไม่ใครนั่นเลยจ้ะ
อืม
เป็นลูกกลมๆเลย
ไข่เฮานั่นน่ะ
จ้ะลูกกลมๆเลย
อืม วงกลมนี่ก็สิบ่เป็นศูนย์บ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวใดเนาะเดี๋ยวเบาแอม ให้น้องไม้แปลเบิ่งแปลเป็นบ่น้องไม้แก้ว
แค่ได้แค่ศูนย์ตัวเดียว
โอ้แปลได้แค่เลขศูนย์
จ้ะมันหาวันเกิด
มันวงกลมเนาะไก่เฮาโอ้ยครับท่านผู้ชมไก่เฮาวงกลมเด้อครับท่านผู้ชมน้องไม้แก้วแปลได้แต่เลขศูนย์ว่าซั่น ก็ให้ เอฟ ซี แปลให้น้องไม้แก้วให้เด้อเนาะครับเนาะแปลซอยกันครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่เบาแอมเราทงนี่ว่า หัวหา เฮาก็หาหัวก็หา ห้าหกหกห้าบ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาเลขศูนย์มาใส่ห้าหกศูนย์ไปสั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ขาเฮาสิบสองตัว อาจสิเป็นหนึ่งสองก็ได้ เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งแม่นบ่น้องไม้แก้ว
จ้ะ
ใส่หนึ่งหนึ่งสองเนาะ ฝันจังไดอีกบ่ครับอาดนี้
อืมเมื่อฝันแล้วหนูก็ตื่นขึ้นมาเลย
ตื่นขึ้นมาเลย
จ้ะตื่นขึ้นมาหนูก็สายแล้วหนูก็เลยรีบไปโรงเรียน
โอ้ครับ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  อันที่มีลูกอ่อนเพิ่นมาหาบ่น้องไม้แก้ว
ที่แม่ลูกอ่อนเพิ่นก็อยากมาหาอยู่
บ่
มาหาอยู่แต่ว่าบ่ได้บอกเลขเพิ่นเอา
บ่ได้ บ่ได้บอกเลข
เพิ่นเอาลูกมาเล่นนำ
โอ้ครับครับ ฝันเห็นแต่เหาขึ้นหัวเนาะ
จ้ะ
อืมครับเป็นตัวใดเนาะเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกบ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับท่านผู้ชมเนาะน้องไม้แก้วเพิ่นฝันแนวนี้ครับท่านผู้ชม ครับเนาะอันนี้ก็อยู่ข้างศาลคือเก่าพุ่นล่ะครับนี่น้องสาพูนทางพุ่นมีพญานาคขึ้นมาหาบ่น้องไม้แก้ว
ก็มีอยู่จ้ะ
พญานาคก็มีมาหาอีก
จ้ะเพิ่นมาเล่นนำ
มาเล่นน้ำแนวใดน้องไม้แก้ว
พญานาคตัวน้อยๆที่ขึ้นมาเล่นของเล่นกับหนูจ้ะ
โอ้บ่
จ้ะ
ครับเพิ่นมาว่าจังไดบ่มาบอกเลขบ่
เพิ่นมากับพ่อกับแม่เพิ่นเลย
จักโตมาจักโต ทั้งหมด
หนูคิดแบบ
อืม
มา สามตัว
พญานาคสามโต
จ้ะ พ่อแม่เพิ่นแล้วก็ ลูกพญานาคที่มาเล่นกับหนู
โอ้ครับพญานาคสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาก็เบิ่งไว้เนาะครับไปเอาน้ำเหานี่ล่ะเนาะครับท่านผู้ชม พญานาคก็ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิไปเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องไม้แก้วฝันมื้อใดครับนี่น้องไม้แก้ว
ฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยก็ขอขอบคุณน้องไม้แก้วหลายๆมีหยังอีกบ่ครับน้องไม้แก้ว
มีอยู่จ้ะ
มีหยังอีกบาดนี้
มีพญานาคเพิ่นเหงาเหงาวันสีแดงนำ
เงามันสีแดง งอนบ่งอนบ่
จ้ะ หงอนสีแดงพอสีแดงส่วนแม่มันสีขาวขาว
โอ้แม่เพิ่นเพิ่นตัวเอิ้นเอิ้นท่านพญานาคปู่พญานาคเนาะ
ปูพญานาค
ครับอย่าเอิ้นมันเด้อจะบาปเข้าใจบ่
ใจอยู่จ้ะ
ครับผม นี่ล่ะ ปู่พญานาคแม่คุณแม่พญานาคเนาะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
ย่าปู่ย่าเขาเอิ้นพญานาคเนาะครับน้องไม้แก้วเนาะครับเนาะ นี่ล่ะเพิ่นมาเล่นสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแม่นบ่ครับน้องไม้แก้ว
แม่นอยู่จ้ะ
ครับผมโอ้พี่แม่ลูกอ่อนก็มาแต่สิ่สำคัญนี่เหาเนาะน้องไม้แก้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมอ่า
พ่อแม่ของ เพิ่นพ่อแม่ของลูกพญานาค
อืม
แม่แม่ของเพิ่นเป็นตัวสีขาวเลย
โอ้ตัวสีขาวเนาะครับเนาะ
ส่วนพ่อก็เป็นตัวสีทอง
โอ้สีทองครับครับครับโอ้พญานาคสีทองลูกสีหยังบัดนี่
จ้ะ กะลูกสีลุงสายลุงมันลุงกินน้ำไงจ้ะ
โอ้ครับครับครับ สีมันสายลุงกินน้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องไม้แก้วฟันหลายอย่างแห้งครับท่านผู้ชมกระเปเอาเด้อเนาะครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาตรงกา หาไปฝาก เอฟ ซี ครับบัดหามิโชคกับน้องไม้แก้วครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้องไม้แก้วหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีไปฝาก เอฟ ซี ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของน้องไหมแก้วใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะก็ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องไหมแก้ว แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะน้องไหมแก้วเพิ่นก็ฝันว่าได้ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกับหมู่ หมู่เพิ่นเอาเหามาใส่หัว เหามาใส่หัวเต็มหัวอยู่น้องไหมแก้วว่า กลับมาบ้าน ให้แม่หวีเหาออกให้ ผัดหวีได้เด็ดสิบสองโตวได้เด็ดเหาตายสิบสองโตว แล้วหมู่ก็เอามาเพิ่มใส่อีกหนึ่งโตว ก็เลยตีเป็นเลขหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็เลขเหาเนาะค่ะเนาะหัวห้าเหาหก ตายกับศูนย์เหาเหาเด็ดตายนะกับศูนย์ก็ตีเป็นเลขตัดหน้าตัดหลังเหลนค่ะท่านผู้ชมห้าหกศูนย์ห้าหกห้าศูนย์ สองหกศูนย์นี่น้องไหมแก้วฝันมาติดตามน้องไหมแก้วรอบแรกน้องไหมแก้วฝันว่า ผีมาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ไปกับแม่ไปซื้อเนื้อย่าง ซื้อเนื้อย่าง กลับมากินเนื้อย่างเสร็จจนอิ่มแล้วพะแนมไปเบิ่งท้ายรถมอเตอร์ไซค์เห็นเลขแดงจึ่งขึงเลยค่ะท่านผู้ชมสองหกศูนย์สองหกศูนย์ หกศูนย์นี่มันก็ตรงกับเลขที่เฮาขึ้นหัวน้องไหมแก้วหกศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ